สวัสดีครับ ยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่องสปอยหนัง WhatVDoo ดูไรดีนะครับผม ในวันนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง Lock Stock and Two Smoking Barrels ครับผมสี่เลือดบ้ามือใหม่หัดปล้น และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปชมกันเลยครับ โดยฉากแรกหนังจะพาเรามาพบกับชายคนนี้ ซึ่งเขามีชื่อว่าเบคอน กับอีกคนนึงมีชื่อว่าเอ็ดดี้นะครับผม ทั้งสองคนเนี่ยกำลังหลอกขายของให้ชาวบ้านแถวๆนั้นอยู่นะครับ จนกระทั่งสรรพากรหรือตำรวจ ก็ไม่รู้ได้ มาไล่จับพวกเขาจนทำให้พวกเขาต้องหนีเตลิดเปิดเปิง หนังก็จะเข้าสู่ช่วง intro เอ็ดดี้ได้มาหาทอมมี่ที่กำลังทำธุรกิจขายของให้กับนิกอ้วนอยู่นะครับ ซึ่งไอ้นิกอ้วนเนี่ยมีธุรกิจขายของโจรครับ ส่วนทอมมี่ก็มักจะจิกของเล็กๆน้อยๆมาหลอกขายให้นิกอ้วนอยู่เป็นประจำ หลังจากที่ทำธุระกับนิกอ้วนเสร็จ ทอมมี่ก็พาเอ็ดดี้มาเอาเงินจำนวน 25,000 ปอนด์ ฉากต่อมาหนังจะพาเราให้มารู้จักกับโซฟนะครับ ซึ่งเขามีอาชีพเป็นพ่อครัว และอีก 3 คนก็มาหาโซฟเพื่อที่จะเอาเงินเช่นกัน โดยเดี๋ยวผมจะเรียงชื่อทุกคนขึ้นมาให้ใหม่นะครับ จะได้จำกันง่ายๆ 4 คนนี้อยู่กันสนิทสนมเหมือนกับเป็นพี่น้องเลย แล้วโซฟก็เอาเงินมาให้กับพวกเอ็ดดี้ กลุ่มของเอ็ดดี้กำลังรวบรวมเงินเพื่อที่จะไปเล่นไพ่กับแฮร์รี่ และลุงคนนี้ก็คือแฮร์รี่ เป็นเจ้าพ่อปล่อยเงินกู้ และก็เปิดร้านของเล่นผู้ใหญ่เอาไว้บังหน้า ซึ่งกำลังนั่งคุยอยู่กับลูกน้องของเขา ซึ่งชื่อว่าแบร์รี่ ฉากต่อมาหนังก็จะพาให้เราเห็นที่พักของพวกเอ็ดดี้นะครับ แล้วสักพักหนึ่งก็จะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ข้างๆห้องกับเอ็ดดี้ ซึ่งกลุ่มนี้จะมีบทในฉากต่อๆไป แล้วเราก็จะเห็นว่าที่พักของพวกเอ็ดดี้เนี่ยกำแพงบางซะจนได้ยินเสียงข้างห้องเลย ต่อมาก็จะเป็นฉากแห่งความสุขนะครับ ซึ่งหนังจะพาเรามาที่ฟาร์มกัญชากันนะครับ คนที่กำลังเติมอยู่คนนี้เขามีชื่อว่าเจ ส่วนคนที่กำลังทำการวิจัยอยู่ คนนี้เขามีชื่อว่าชาว ทั้งสองคนนี้กำลังคุยกันอย่างเพลิดเพลิน แล้วสักพักก็มีเสียงออดจากด้านหน้าดังขึ้นมา แล้วชาวก็ลงไปเปิดประตูให้ ซึ่งคนนี้เขาก็มีชื่อว่าวิลลี่ ซึ่งเพิ่งกลับจากซื้อของมา แล้วเขาก็พาผู้หญิงกลับมาด้วยคนหนึ่งที่กำลังเมายาอย่างหนัก มีเธอมีชื่อว่าโกเลีย แล้วสักพักคนที่ชื่อวินสตันคนนี้ครับ ก็เดินตามลงมา แล้วก็เอ็ดทุกคนว่าเรามีลูกกรงแต่ทำไมถึงไม่ใช้ ฉากนี้เราก็จะได้พบกับนักเลงในเรื่องนะครับ ซึ่งคนนี้เขามีชื่อว่าคริส ส่วนข้างๆก็เป็นลูกชายเขาครับคริสจูเนียร์ซึ่งคริสเนี่ยเป็นลูกน้องของแฮร์รี่นะครับ คอยทำหน้าที่เก็บส่วยให้
นี่เป็นงานที่ต้องใช้แรงมากใช่ไหม
แล้วตอนนี้คริสก็ทำงานของเขาอยู่ โดยใช้ให้ลูกไปค้นกระเป๋าตังค์ของลูกหนี้แฮร์รี่อะครับ แหมพ่อลูกคนนี้ทำงานเข้าขากันดีมาก คริสก็เลยยึดเงินของลูกหนี้คนนั้นมาทั้งหมด แล้วก็ออกไป ตอนนี้พวกเอ็ดดี้มาเตรียมตัวกันที่บาร์เพื่อที่จะไปเล่นไพ่กับแฮร์รี่ และบาร์นี้ก็ยังเป็นบาร์ของพ่อเอ็ดดี้ด้วย แล้วพ่อเอ็ดดี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ตัดฉากมาที่แฮร์รี่ ซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าแฮร์รี่นั้นสนใจสะสมปืนโบราณอยู่ แล้วก็ได้รู้ข่าวว่ามีบ้านขุนนางกำลังปล่อยปืนโบราณประมูลขายอยู่ และตัวเองก็ไม่ได้อยากจะเสียเงิน เลยสั่งให้แบร์รี่ลูกน้องของตัวเองไปจ้างคนมาปล้นปืนเหล่านั้นมาให้ ต่อมาแบร์รี่ก็ได้มาจ้างโจร2คนให้ไปปล้นปืนในบ้านขุนนางนะครับ ก็คือไอ้2คนเนี้ยครับ ที่ดูมันไม่ค่อยจะสนใจแบร์รี่สักเท่าไหร่เลยในตอนนี้ แบร์รี่ก็กำชับว่าเอาปืนในตู้มาให้แบร์รี่ ส่วนที่เหลืออยากจะปล้นอะไรในบ้านเชิญตามสบาย โจรทั้งสองคนก็เลยถามแบร์รี่ไปว่าพวกเขากำลังทำงานให้ใคร แบร์รี่ก็เลยตอบกลับไปว่ารู้แค่ว่าทำงานให้ฉันคนเดียวก็พอ ตอนนี้แก๊งเอ็ดดี้ก็เดินทางมาที่บ่อนลับของแฮร์รี่ แต่ปรากฏว่าเข้าได้แค่คนเดียว เพื่อนอีก3คนก็เลยไปรออยู่ที่บาร์ใกล้ๆ ส่วนเอ็ดดี้ก็ต้องเข้าไปคนเดียว แล้วก็จะเห็นว่าขาไพ่มีทั้งหมด4คน ส่วนเจคนนั้นเป็นคนยืนแจก พวกเพื่อนเอ็ดดี้ที่เหลือเดินมาที่บาร์ใกล้ๆ แล้วก็พบกับ
ใครเป็นไร
ซึ่งไอ้ทุกคนเนี้ยแม่งก็ดูตกใจเป็นอย่างมาก มากจริงๆ แล้วตอนนี้ไอ้โจร2คนก็ย่องเข้ามาในบ้านขุนนางเรียบร้อยแล้วเพื่อนเอ็ดดี้ที่เหลือที่นั่งเล่นอยู่ในบาร์ก็สั่งต้นมะพร้าวปั่นมานั่งดื่มกินกัน แต่เบคอนรำคาญเสียงทีวีด้านหลัง เลยไปบอกให้คนข้างหลังช่วยเบาเสียงทีวีให้หน่อย แล้วเขาก็เลยตอบกลับมาว่า
ไม่ได้
แล้วตอนนี้โจรคนตัวใหญ่ก็กำลังบีบบังคับเจ้าของบ้านให้บอกที่ซ่อนเงินอยู่นะครับ ไอ้โจรตัวเล็กเห็นดังนั้นก็เลยเดินมาบอกว่าไอ้โง่ ไม่เห็นเลยว่าเจ้าของบ้านเขาถังแตกอยู่ เขาเลยเอาปืนมาขายเนี่ย แล้วทันใดนั้นก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น
มันเป็นบ้าหรือไง
แล้วโจรตัวใหญ่ก็ได้ทรงผมทรงใหม่พอดี ตอนนี้กลับมาที่สถานการณ์ของเอ็ดดี้ เราจะรู้แล้วว่าเอ็ดดี้ถูกโกงไพ่ โดยแฮร์รี่ก็ใช้อีกคนหนึ่งแอบดูจากกล้องลับที่ซ่อนไว้ แล้วตอนนี้เอ็ดดี้ก็กำลังถูกแฮร์รี่ยั่วยุอยู่ จนสุดท้ายเอ็ดดี้ก็เทหมดหน้าตักไป แล้วก็เสียไพ่ให้กับแฮร์รี่ พร้อมติดหนี้เพิ่มอีก 500,000 ตอนนี้แฮร์รี่เป็นเจ้าหนี้ของเอ็ดดี้ไปเรียบร้อยแล้ว พวกเอ็ดดี้ติดหนี้ก้อนโต แล้วก็ถูกข่มขู่ให้หาเงินมาใช้ 500,000 ภายในเวลา1อาทิตย์ ตอนนี้เอ็ดดี้ก็มาเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนฟัง ตอนนี้ทุกคนก็น่าเครียดกันไปหมดเลย แล้วก็คิดว่าจะเอายังไงกันต่อดี ตัดมาที่คนกลุ่มหนึ่งที่กำลังทรมานคนอยู่ ซึ่งไอ้คนกลุ่มเนี้ยก็เป็นเพื่อนบ้านของพวกเอ็ดดี้ที่อยู่ข้างๆกันนั่นแหละ โดยหัวหน้ากลุ่มมีชื่อว่าด็อก ส่วนไอ้คนคนนี้ก็มีชื่อว่าแพลง ส่วนคนที่เหลือผมขอไม่พูดถึงนะครับ เพราะบทมันน้อย แล้วไอ้คนที่ชื่อแพลงเนี่ย ก็เป็นลูกค้าเจ้าประจำของแก๊งกัญชาอีกด้วย แล้ววันนี้แพลงก็จะมาซื้อกัญชากับแก๊งกัญชาอย่างทุกทีที่ทำ แล้วแก๊งกัญชาก็ปล่อยให้แพลงเข้ามาโดยไม่ยอมใช้ลูกกรงอีกเหมือนเดิม แล้วแก๊งกัญชาก็โดนวินสตันคนคุมว่าไปอีกตามเคย ว่าทำไมไม่ใช้กรง แล้วแพลงก็เหลือบไปเห็นกอเลียที่นอนเมายาอยู่ ก็เลยเข้าไปดูใกล้ๆ
ว้าวตกใจบาย
พอแพลงกลับไป พวกแก๊งกัญชาก็มานั่งคุยกัน แล้วก็กำลังจะเอาเงินทั้งหมดที่เก็บไว้ ไปส่งคืนให้หัวหน้า กลับมาที่รังของด็อก แพลงเห็นว่าพวกแก๊งกัญชาซุกเงินไว้เต็มไปหมด ก็เลยมาบอกหัวหน้า แล้วก็ทำแผนกันว่าจะไปปล้นพวกแก๊งกัญชา แล้วพระเอกที่ยังคิดแผนไม่ออกว่าจะใช้หนี้แฮร์รี่ยังไง ก็เดินกลับเข้ามาในบ้าน แล้วทำท่าสั่นกระต่ายเอาเสื้อไปแขวนที่ตู้ แต่ก็บังเอิญได้ยินในสิ่งที่แพลงคุยกับด็อกอยู่ ว่าจะปล้นเงินจากแก๊งกัญชา ก็เลยเกิดไอเดีย เลยเรียกประชุมกับเพื่อนทุกคนในกลุ่ม ให้มาคิดแผนกันว่าจะเอายังไง ตอนนี้คริสก็มาพบกับแฮร์รี่ และแฮร์รี่ก็บอกกับคริสว่าตอนนี้กลุ่มของเอ็ดดี้เป็นลูกหนี้ของแฮร์รี่อยู่ แล้วตอนนี้คริสก็ได้ mark หัวกลุ่มของเอ็ดดี้ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้กลุ่มของเอ็ดดี้ก็เริ่มทำตามแผน โดยให้ทอมมี่ไปติดต่อกับนิกอ้วน ว่ามีกัญชาชั้นดีจะเอามาขาย ให้ไปหาคนซื้อให้หน่อย แล้วก็ยังติดต่อกับนิกอ้วนอีกอย่างว่าให้หาปืนมาให้ด้วย2กระบอก แล้วต่อมานิกอ้วนก็ได้ไปติดต่อกับลอรี่เพื่อที่จะขายกัญชาที่ทอมมี่บอกว่าจะหามาขายให้ ส่วนทางลอรี่เองก็ไม่ได้ติดขัดอะไร พร้อมที่จะรับซื้อ แต่ก็บอกกับนิกอ้วนไปว่าถ้าเกิดมันมีอะไรไม่ชอบมาพากล เขาไม่เอาไว้แน่
นายเข้าใจไหม
แล้วทอมมี่ก็ได้มาถามบาร์เทนเดอร์ที่หนึ่งว่าลอรี่นั้นเป็นคนยังไง แล้วบาร์เทนเดอร์ก็บอกไปว่าครั้งหนึ่งลอรี่เห็นว่าไม่มีใครใช้ทีวีในบาร์ก็เลยเปลี่ยนช่องไปดูฟุตบอลทีมตัวเองแข่ง แต่ก็มีนักเลงคนหนึ่งมากวนตีนใส่แล้วก็เปลี่ยนช่อง ลอรี่เลยหยิบถังดับเพลิง แล้วก็ออกไปไว้หน้าร้าน แล้วกลับเข้ามาสั่งเหล้าที่แรงที่สุดในร้าน แล้วตัวเองก็เปลี่ยนช่องทีวีกลับไปดูบอล ไอ้นักเลงคนนั้นก็เหลืออด ก็เลยเข้าไปจะหาเรื่องกับลอรี่ ลอรี่ก็เลยอมเหล้าแล้วก็พ่นใส่หน้าไอ้ผู้ชายนักเลงคนนั้น แล้วก็จุดไฟใส่ ส่วนตัวเองก็กลับไปดูบอลต่อ แล้วไอ้คนไฟไหม้ก็ฟังดูคุ้นๆใช่ไหมครับ ใช่แหละ มันเป็นช่วงเดียวกับที่เพื่อนพระเอกกำลังจะเดินเข้าบาร์ไปพอดี ต่อมาไอ้โจรทั้งสองคนที่ไปปล้นบ้านขุนนางอะครับ ก็เอาปืนมาส่งให้แบรี่ตามที่นัดไว้ แต่ปรากฏว่าปืนที่แบรี่ต้องการที่จะเอาไปให้แฮร์รี่ดันไม่อยู่ เลยถามว่าปืนสองกระบอกนั้นหายไปไหน ไอ้โจรสองคนก็เลยบอกว่าก็ขายไปแล้ว แบรี่เลยหัวเสีย เลยบังคับให้โจรสองคนนั้นไปตามปืนสองกระบอกนั้นกลับมาให้ได้ ต่อมาเราก็จะได้รู้ว่าไอ้ปืนสองกระบอกที่ไอ้โจรสองคนนั้นขาย มันขายให้กับนิกอ้วน แล้วทีนี้นิกอ้วนมันก็เอาไปขายให้กับทอมมี่กลุ่มของพวกเอ็ดดี้อีกทีหนึ่ง เท่ากับว่าตอนนี้ปืนสองกระบอกที่แฮร์รี่ต้องการอยู่ในมือของกลุ่มเอ็ดดี้ แล้วทอมมี่ก็ดูจะชอบไอ้ปืนสองกระบอกนี้มาก ถึงมันจะดูโบราณแต่มันก็ดูสวยดี ต่อมาคริสก็กำลังทำงานของเขาอยู่ โดยไปข่มขู่พ่อของเอ็ดดี้ว่าเอ็ดดี้ติดหนี้กับแฮร์รี่เลยต้องการเงิน แล้วก็บาร์ของพ่อเอ็ดดี้ แต่ดูพ่อเอ็ดดี้ก็ไม่สนใจอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ไล่ให้คริสไปไกลๆ แล้วก็บอกให้แฮร์รี่ไปตายซะ ต่อมาเบคอนก็มีหน้าที่ฟังแผนการของพวกด็อกที่กำลังจะไปปล้นแก๊งกัญชากัน ส่วนโซฟก็ไปจัดแจงอุปกรณ์เพิ่มเติมมาให้ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ หรือที่พรางตัว แล้วทีนี้พวกเอ็ดดี้ก็มานัดแผนกันอีกครั้งหนึ่ง โดยแผนการมีอยู่ว่าหลังจากที่พวกด็อกปล้นของจากแก๊งกัญชามาเสร็จ พวกพระเอกก็จะซุ่มอยู่ในห้องของพวกด็อก เพื่อรอที่จะปล้นพวกด็อกอีกทีหนึ่ง แล้วก็ขโมยรถของพวกด็อกขับออกไป แล้วตอนนี้พวกด็อกก็เริ่มออกปฏิบัติการการปล้น ซึ่งจะเห็นได้ว่ากลุ่มของพวกเอ็ดดี้แอบดูอยู่ ตอนนี้พวกแก๊งกัญชากำลังรวมเงินเพื่อที่จะส่งไปให้หัวหน้า และก็ยังไม่อยากรับลูกค้าเท่าไหร่ แต่พวกแก๊งกัญชาก็เห็นว่าเป็นแพงที่ซื้อขายกันมานาน ก็เลยเห็นว่าไว้ใจได้ ก็เลยลงมาขายให้ แต่ว่ารอบนี้พวกแก๊งกัญชาใช้กงกันสักที หลังจากที่โดนวินสตันด่ากันมาตั้งนาน แพงเห็นอย่างนั้นก็โมโห ก็เลยเอาปืนจ่อไปที่เจเพื่อให้เจมาเปิดประตูให้ แต่เจแม่งก็เสือกเป็นลมลงไปเฉยเลย แล้วตอนนี้พวกแก๊งกัญชาก็รู้ตัวแล้วว่าถูกปล้น ก็เลยมาแอบซุ่ม แล้วเอาปืนอัดลมยิงใส่กลุ่มของด็อก ทีนี้กลุ่มของด็อกโมโหจัด เลยจับเจไว้เป็นตัวประกัน แล้วให้ลงมาเปิดประตู สุดท้ายกลุ่มของด็อกก็เข้ามาได้ พอพวกด็อกไปค้นที่ซ่อนเงิน ก็ปรากฏว่าเงินไม่อยู่แล้ว ก็เลยไปขู่ถามวินสตันว่าเงินอยู่ที่ไหน วินสตันก็เลยจำใจ ต้องบอกไปว่าเงินอยู่ด้านหลัง ซึ่งก็มีวิลลี่รอดักอยู่ พอลูกน้องของด็อกเดินไปถึงปุ๊บ วิลลี่ก็โผล่เข้าไปฟันแขนลูกน้องของด็อกหนึ่งที ด็อกเห็นดังนั้นก็เลยเดินเข้าไปจัดการให้ แล้วก็พบกับกองเงิน แล้วก็ฟาร์มกัญชาทั้งหมด ด็อกก็เลยให้ลูกน้องอีกคนมาช่วยขนของทั้งหมดลงไปที่รถ พอขนไปได้สักพักก็เจอเข้ากับตำรวจจราจรที่มาเขียนใบสั่งอยู่ แล้วบอกว่าจอดนานไปแล้ว ลูกน้องของด็อกก็เลยจัดการไปทีหนึ่ง
เราต้องขนของใส่ให้เต็มคันรถและยัดแกเข้าไป
ว่าไง
แล้วก็กลับมาที่ด้านบน กอเลียที่หลับมาทั้งเรื่อง จู่ๆก็ฟื้นขึ้นมา แล้ววิญญาณแลมโบ้ก็เข้าสิง เธอหยิบปืนกลใหญ่ขึ้นมากราดยิงคนทั้งห้องอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งผมบอกเลยว่าฉากนี้นึกว่ากำกับโดยจอห์นวู เล่นเอาซะขี้หดตดหายกันไปทั้งแก๊งเลย ด็อกลุกขึ้นมาได้ก็เลยทำให้เธอสลบ แล้วก็รีบเผ่นจากที่นี่ แต่ก่อนที่พวกด็อกกำลังจะไป ก็มีของแถมรออยู่บนรถ
ตำรวจจราจร
กูเห็นแล้วว่าเป็นจราจรมันมาทำอะไรท้ายรถตู้เนี่ยฮะ
มันจะแจ้งสน.เนี่ย สม
จราดีไว้จัดการมันทีหลัง
โดยตอนนี้พวกเอ็ดดี้ก็ได้ทำตามแผนแล้วนะฮะ โดยการเข้ามาในห้องของพวกด็อก แล้วก็ทำการซุ่มดักปล้น โดยให้ทอมมี่อยู่ข้างนอกคอยดูต้นทางไว้ แล้วพวกด็อกก็กลับมาถึงรัง ทอมมี่เห็นดังนั้นก็เลยโทรบอกพวกเอ็ดดี้ให้เตรียมตัว พอพวกด็อกเข้าไปในที่พักแล้ว พวกเอ็ดดี้ ก็เลยแสดงตัวทำการปล้นทันที แล้วการปล้นก็สำเร็จไปได้ด้วยดี พวกเอ็ดดี้ขโมยรถตู้ของพวกด็อกขับหนีไปได้ แต่พวกเอ็ดดี้ออกรถมาได้ไม่นาน ก็เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองก็ได้ของแถมมาเช่นกัน พวกเอ็ดดี้เลยจำใจทำสิ่งที่ไม่อยากจะทำ
โอ้ย
อย่าสะกิดเขาอัดให้สลบ ตุ๊บ
เดี๋ยวฉันจะไปอัดแกต่อ บอกนี่บอกให้แกอยากจะให้อัดเขาแกมาอัดเองสิ
ฉันเกลียดจราจรจังเลย
เอา เอาเลยไม่ ร้อง
ต่อมาแฮร์รี่ก็เห็นว่าตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่พวกเอ็ดดี้จะต้องใช้หนี้แล้ว ก็เลยสั่งให้คริสไปข่มขู่พวกเอ็ดดี้ต่อ หลังจากนั้นนิกอ้วนก็ได้เอากัญชาที่พวกเอ็ดดี้หามาได้เอามาเสนอขายให้กับลอรี่นะครับ ลอรี่ก็เลยได้ลองไปเบื้องต้น ผลปรากฏว่า ของดี ก็เลยจะตกลงที่จะรับซื้อไว้
อีกแล้ว เลนนี่ เอาของมาให้สโนไวท์กับสามนักเคมีตรวจ
พอหลังจากที่นิกอ้วนออกไป ลอรี่ก็เลยสั่งให้ลูกน้องให้เอากัญชาที่นิกอ้วนเอามาให้ เอาไปให้นักวิเคราะห์ในแก๊งตรวจให้หน่อย ว่าของดีจริงไหม แล้วตอนนี้พวกเอ็ดดี้ก็มานั่งนับเงินอย่างสบายใจเฉิบ แต่ดูเหมือนว่าจะยังมีอีกคนที่ดูท่าจะสบายกว่าใครเพื่อนเลย แล้วตอนนี้เราก็จะได้รู้ว่าแก๊งกัญชาทำงานให้กับลอรี่นะครับ สรุปก็คือฟาร์มกัญชาที่พวกด็อกไปปล้นเนี่ยมันก็เป็นกัญชาของลอรี่ ที่พระเอกไปปล้น แล้วก็เอามาขายให้ลอรี่อีกทีหนึ่ง โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นของลอรี่เอง แล้วตอนนี้ลอรี่ก็ได้รู้แล้วว่านิกอ้วนเนี่ยได้เอากัญชาของลอรี่เนี่ยมาขายให้กับตัวเอง ลอรี่โมโหมาก เลยบังคับให้นิกอ้วนบอกความจริงออกมา ว่าใครเป็นคนเอากัญชามาให้นิกอ้วน แล้วตอนนี้พวกด็อกก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนมาปล้นพวกเขา และตอนนี้ก็แค้นมาก
ว่าเบื่อขี้หน้าพวกลือเต็มทนแล้วไปให้พ้นหน้ากูเดี๋ยวนี้
เจ้าเหรอเย้
เอ็งสวยไอ้รีบไปไปซิ
เย้ ไปเจ้า
ออกมาได้ไงในทางนี้ฮะไม่ใช่ประตูดิ ว้าวนี่อะไรอ่ะ
แล้วตอนนี้พวกพระเอก ก็กำลังส่างเมาอยู่ที่บาร์ของพ่อหลังจากที่ฉลองการปล้นสำเร็จ แล้วตอนนี้พวกด็อกก็รู้แล้วว่าใครเป็นคนปล้นของของพวกเขา แล้วก็เข้ามาในบ้านของพวกเอ็ดดี้ แล้วก็พบว่าเงินกับกัญชายังอยู่ ด็อกจึงขนเงินขึ้นไปนับที่ชั้น 2 แล้วบอกให้ลูกน้องดักรอยิงพวกเอ็ดดี้ถ้าเดินเข้ามาในห้อง ตอนนี้ไอ้โจรสองคนนั้นที่ต้องตามหาปืน ก็ได้โทรกลับไปหานิกอ้วน เพื่อที่จะขอซื้อปืนกลับ แต่นิกอ้วนก็บอกไปแล้วว่า ขายปืนไปแล้ว แล้วไม่อยากจะข้องเกี่ยวกับคนซื้ออีก ก็เลยวางสายไป โจรสองคนก็เลยโทรไปบอกแฮร์รี่ว่าหาปืนให้ไม่ได้ แฮร์รี่โมโหสุดขีด ก็เลยบอกไอ้โจรสองคนไปว่า พวกมันรับใช้แฮร์รี่อยู่ แฮร์รี่หน้าเลือด ถ้าไม่อยากจะโดนเจียนก็ไปเอาปืนกลับมาให้ได้ พวกโจรสองคนกลัวแฮร์รี่เอามากๆ ก็เลยโทรกลับไปหานิกอ้วนอีกครั้ง แล้วพยายามเค้นให้ได้ว่านิกอ้วนขายปืนไปให้กับใคร และเดี๋ยวตัวเองจะไปเอามาเอง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าฉากนี้นิกอ้วนพยายามที่จะหนีจากที่นี่อยู่ แล้วตอนนี้พวกลอรี่กำลังมาหาเรื่องกับผู้ที่ปล้นของของเขาไปอยู่ ซึ่งก็มีวินสตันรอชี้ตัวอยู่ในรถกลุ่มของพวกเอ็ดดี้ที่กำลังขับรถกลับมาที่พัก แต่ที่พักของเอ็ดดี้ก็มีพวกของด็อกที่รอดักฆ่าพวกเขาอยู่ เมื่อพวกเอ็ดดี้กลับมาถึง และโจรสองคนก็มาดูลาดเลาที่หน้าที่พักของเอ็ดดี้ เพราะนิกบอกว่าขายปืนไปให้กับพวกทอมมี่และบอกที่อยู่ไป ฉากดวลเดือดก็เริ่มขึ้น ด็อกที่เห็นว่าตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้ว ก็เลยจะโกยโดดลงมาจากชั้นสอง แต่พอโดดลงมาได้ปุ๊บ ก็มาเจอกับคริสที่กำลังจะมาทวงเงินจากพวกเอ็ดดี้อีกพอดี ก็เลยโดนแย่งทั้งปืนและเงินไป
แกมีของที่ฉันต้องการว่ะ เร็วเข้า ส่งมา
แล้วคริสก็เดินกลับมาที่รถเพื่อที่จะเอาปืนและเงินไปมอบให้กับแฮร์รี่ ส่วนไอ้โจรสองคน ที่เห็นว่าคริสเอาปืนไปแล้ว ก็เลยคิดว่าจะขับตามคริสไป แล้วด็อกก็ฟื้นขึ้นมา และกำลังตามไปล้างแค้นในสิ่งที่คริสทำไว้ ตอนนี้สงครามกลางบ้านก็เหลือแค่ลอรี่กับวินสตัน แล้ววินสตันก็บอกว่าแพลงเป็นคนที่ปล้นแก๊งกัญชาลอรี่ก็เลยจะปิด
มันเป็นคนที่ถูกยิงที่คอ
job กับแพลง
อย่างนั้นเหรอ ก็นักพฤกษศาสตร์
แต่ปรากฏว่า วินสตันที่เห็นว่าลอรี่ก็คงไม่รอดแล้ว ก็เลยขับรถหนีไปพร้อมกับกัญชา แล้วตอนนี้พวกของเอ็ดดี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วก็เห็นว่ามีคนตายเต็มบ้านไปหมด ก็เลยหนีกลับไปที่อื่น แล้วคริสก็เอาเงินที่พวกเอ็ดดี้จะเอามาใช้หนี้กับแฮร์รี่ แล้วก็ปืนที่เห็นว่าแฮร์รี่ชอบมาให้แฮร์รี่เก็บไว้ แล้วก็ยุให้แฮร์รี่ฉวยโอกาสที่จะไม่ปลดหนี้ให้พวกเอ็ดดี้ โจรสองคนเห็นคริสเดินออกมาจากร้าน แต่ก็ไม่เห็นว่ามีปืนออกมาด้วย ก็เลยคิดว่าจะเข้าไปเอาปืนในร้านนั้น ซึ่งมันเข้าไปมันก็ไม่ได้ดูเลยว่าเป็นร้านของใคร ตอนนี้พวกเอ็ดดี้หมดหนทางที่จะใช้หนี้ ก็เลยคิดว่าจะโทรไปต่อรองกับแฮร์รี่ แต่พอได้คุยกับแฮร์รี่ปุ๊บ แฮร์รี่ก็เห็นว่าพวกเอ็ดดี้มีปืนที่เขาต้องการ เลยจะเรียกเข้ามาคุยในร้าน แล้วค่อยเคลียร์เรื่องหนี้กัน ตอนนี้ โจรสองคนก็ได้บุกเข้าไปในห้องของแฮร์รี่เพื่อที่จะปล้นปืนที่จะเอามาคืนให้แฮร์รี่แต่มันไม่รู้ว่าคนข้างหน้าของมันนั่นก็คือแฮร์รี่ก็เลยโดนแฮร์รี่ยิงสวนออกมาโจรตัวใหญ่เห็นเพื่อนถูกยิงตายสนิทคาที่เลยเกิดความแค้น เลยบุกตะบันยิงเข้าไปใส่แฮร์รี่ตัวคนเดียวข้างในซึ่งฉากเนี้ยเป็นฉากที่ผมโคตรชอบในหนังเลยจากที่เป็นโจรเออโง่ๆกันสองคนกลายเป็นฉากนี้ฉากเดียวทำให้โจรคนนี้แม่งดูเท่ขึ้นมาทันทีเลย
ไอ้บ้าไอ้บ้า500ไปฆ่าเพื่อนถอยตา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 ยเฮ้ย
แล้วตอนนี้คริสก็กลับมาขึ้นที่รถแต่ผลปรากฏว่าด็อกจับลูกชายของเขาไปเอาเป็นตัวประกันไว้แล้วด็อกก็ทวงของของเขาที่คริสเพิ่งเอาไปให้แฮร์รี่ทั้งหมดแล้วคริสก็ต้องจำใจพาด็อกไปเอาของคืนตอนนี้เอ็ดดี้และทอมมี่ได้มาถึงห้องของแฮร์รี่แล้วแต่ก็ปรากฏว่าทุกคนตายไปหมดแล้วแล้วเอ็ดดี้ก็เห็นถุงเงินของตัวเองที่อยู่บนโต๊ะของแฮร์รี่เลยหยิบกลับไปด้วยแล้วทอมมี่ก็ดันเหลือบไปเห็นในปืนสองกระบอกนั้นเขาก็คิดที่จะเอากลับไปด้วยแล้วจะตามเอ็ดดี้ออกไปทีหลังตอนนี้เอ็ดดี้ก็กลับลงมาที่รถเพื่ออธิบายให้เพื่อนที่เหลือฟังเพราะตอนนี้เอ็ดดี้เข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างหมดแล้วเท่ากับว่าทุกคดีที่ก่อทุกหนี้ที่มีหายไปหมดแล้วเพราะว่าพยานรู้เห็นได้ตายกันไปหมดแล้วและแล้วพวกเอ็ดดี้ที่นั่งอยู่บนรถก็ถูกรถชนโดยรถที่ขับมาชนก็เป็นรถของคริสที่พยายามทำให้ด็อกเสียศูนย์แล้วก็ลากด็อกลงมากระทืบ แล้วหลังจากนั้นคริสก็ไปดูรถคู่กรณีว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ก็ปรากฏว่าเป็นพวกของเอ็ดดี้แล้วเห็นว่าเอ็ดดี้ขโมยกระเป๋าที่เขาเอาไปให้แฮร์รี่ลงมาเขาก็เลยคิดจะหยิบกระเป๋าไปคืนให้แฮร์รี่เหมือนเดิมแต่พอคริสขึ้นไปที่ห้องแฮร์รี่ปุ๊บก็เห็นว่าทอมมี่กำลังจ่อปืนมาที่เขาแล้วทอมมี่ก็ค่อยๆเดินออกไปที่ประตูข้างแล้วเหตุการณ์ในช่วงนี้ก็จบลงตอนนี้ผู้ของเอ็ดดี้ก็ถูกนำมาสอบสวนแต่ก็ไม่มีใครถูกจับแล้วตำรวจจราจรคนนั้นก็จำพวกเอ็ดดี้ไม่ได้แล้วก็ชี้เป้าไปที่พวกกลุ่มของด็อกซึ่งตอนนี้กลุ่มของด็อกก็ตายไปหมดแล้วทุกคนก็เท่ากับว่ากลุ่มของเอ็ดดี้ทุกคนไม่มีใครติดคุกแล้วเอ็ดดี้ก็เดินออกมานอกโรงพักแล้วก็เข้ามานั่งปรับความเข้าใจกับพ่อตัวเองแล้วเอ็ดดี้ก็เดินกลับไปที่บาร์แล้วจะเห็นว่าเพื่อนๆนั้นรออยู่แล้วแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนฟังปรากฏว่าสิ่งเดียวที่จะเชื่อมพวกเอ็ดดี้เข้ากับคดีนี้ได้ก็คือปืน2กระบอกนั้นซึ่งทั้งกลุ่มก็ฝากให้ทอมมี่เอาไปทิ้งแล้วแต่ปรากฏว่าทอมมี่มันยังไม่ยอมทิ้งเพราะมันเสียดายเงินที่ซื้อมาแล้วก็ชอบปืน2กระบอกนั้นมากจนโดนเพื่อนในกลุ่มรุมด่าสุดท้ายก็ต้องจำใจเอาปืนไปทิ้งอยู่ดีพอทอมมี่เดินออกไปสักพักคริสก็เดินเข้ามาในบาร์แล้วก็เดินไปหาพวกของเอ็ดดี้เพื่อที่จะเอากระเป๋ามาคืนให้พอเสร็จคริสก็ชื่นชมพวกเอ็ดดี้ที่ทำผลงานไว้ได้เนียบมากแล้วก็เดินออกไปจากร้านพร้อมกับรถคันใหม่พอคริสออกไปพวกเอ็ดดี้ก็รีบเปิดกระเป๋าดูผลปรากฏว่าไม่มีเงินแล้วแต่มีหนังสือปืนที่คริสซื้อเอามาให้แล้วพวกเอ็ดดี้ก็เปิดหนังสือดู เปิดไปเจอหน้าปืนของตัวเอง แล้วผลปรากฏว่ามันค่อนข้างที่จะมีราคา ทั้ง 3 คนเลยพยายามแย่งกันโทรไปบอกทอมมี่ว่าอย่าเพิ่งทิ้งปืน แล้วก็ตัดมาที่ทอมมี่ที่พยายามจะทิ้งปืน พอทิ้งหล่นไปรอบแรก ทอมมี่ก็เกิดอะไรอาวรณ์เลยเดินกลับมาดูอีกที ผลปรากฏว่าปืนมันยังไม่ได้ตกลงไปในน้ำเลยคิดว่าจะปีนเพื่อเอาปืนกลับมา แต่ก็กลัวโทรศัพท์ตกเลยเอามาคาบไว้ แล้วก็เอาอีกมือเกี่ยวกับเสาไฟสะพานไว้ แล้วก็เอาอีกมือคว้าปืนขึ้นมา แล้วผลปรากฏว่าฉากนั้นโทรศัพท์เข้าพอดี แล้วหลังจากนั้นหนังก็ตัดจบ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบไหมครับสำหรับเรื่อง Lock Stock and Two Smoking Barrels สี่เลือดบ้ามือใหม่หัดปล้น ถ้ามีอะไรที่ตกหล่นก็ขอกราบขออภัยมาณตอนนี้ด้วยนะครับ หรือถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ